สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาล้างรถกันเนาะโอ้ครับ โอ้ครับพูดกับ เพื่อนๆว่าวันนี้โอ้จะมาทำอะไรครับ
มาล้างรถครับ
มาล้างรถใช่ไหมครับ อันดับแรกเดี๋ยวโอ้ไปซื้อน้ำยาล้างรถก่อนปะ
เฮ้ พี่หวานพี่หวานครับพี่หวานเชิญน้ำยาล้างรถหน่อย
โอ้ดูซิว่าตัวไหนเป็นน้ำยาล้างรถ อ้าวไม่มีน้ำยาล้างรถ
เอาไม่ได้
ไปไปเอาไปไปไป อืม อืม โหชอบเนาะ พอแล้วมั้ง พอแล้วครับ ไปไปล้างรถต่อ ถูให้สะอาดนะ ถูเป็นส่วนก่อนเออ อืม
มันจะต้องจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
อืม
ถ้าใหญ่กว่านี้ผม
ครับ
ใหญ่มากเลยก็แพงกว่านี้10 ล้านบาท
ครับ
ครับ ล้านบาทซื้อลัมโบกินี่ได้เลยครับ
มาเดี๋ยว ถูสะอาดหรือเปล่า
เออ นั่นแหละ
ล้างก็ต้องล้างให้สะอาดนะ